สองวิธีง่ายๆที่จะช่วยลดอาการปวดหลังช่วงล่างได้ครับ ให้คุณนะครับนอนตะแคงนะครับ แล้วก็ให้เรางอเข่ามาประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ จากนั้นค่อยๆกางขานะครับผมเนาะ แล้วก็หุบนะครับผม กางแล้วก็หุบนะครับ ประมาณสักสิบครั้ง ตอนนี้จะได้กำลังช่วงกล้ามเนื้อช่วงสะโพกแล้วก็ช่วงหลังนะครับผม ให้มีความแข็งแรงและมีความมั่นคงนะครับผม อาการปวดหลังจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมเนาะ อันนี้คือท่าแรกนะ ท่าที่สองนะครับ ให้คุณนะครับกางขาออกมานะครับผม พร้อมกับบิดปลายเท้าออกไปข้างนอกอย่างนี้นะครับผม แล้วก็จากนั้นหุบขาลงนะครับผม ขณะที่เราหุบขาลงให้เราบิดปลายเท้าลงมาข้างล่างนะครับผม นะครับ ขึ้นเอาปลายเท้าขึ้นข้างบนนะครับผม ลงเอาปลายเท้าลงมาข้างล่างนะครับผม ทำสลับขึ้นลงประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะครับผม ตรงนี้ก็จะทำให้ มุมองศาของบริเวณช่วงข้อสะโพกนะครับผมได้มีการเคลื่อนไหวนะครับผม พอมุมองศาของข้อสะโพกได้มีการเคลื่อนไหวปั๊บเนี่ยฮะ มันจะมีเลือดไปยังตำแหน่งช่วงของหลังได้ดีขึ้นนะครับผม ลองทำกันดูนะครับ